ความสุขระดับยางมะตอย
เอออย่างประตู
อุ้ยตายห่าแล้วมึง
อีกเยอะ สวัสดีครับวันนี้เราจะไปแสดงคอนเสิร์ตกันที่
นครไทย
นครไทยนะครับ จังหวัดพิษณุโลก
ของดีบ้านแยง
งานของดีบ้านแดงนะฮะ
ไม่ใช่ของที่บ้านแยงอะไร ของที่บ้านแยงงานที่แล้ว
งานวันนี้
เหรอจริงเหรอ
หยุด หยุดหยุดอย่างพวกพี่จะไม่แจ้งความหยุด
ใส่เสื้อแบ็คแมนแล้ว
ช่วงโควิดหารายได้สูง
ไปตอแหลกันค่ะ
ตอนนี้นะครับแล้วก็ถึงที่งานแล้วนะครับ ก็กำลังจะมา check sound กันนะครับ check sound อยู่นี่
แล้วเวลา
การเลือกนะคะ ที่เดิมเลยว่ะ หันมาเย้ยหนึ่งที อุ้ยตายห่าแล้วมึง ได้ไหมเนี่ยพี่
ตบมือหน่อยค่ะ
ไอ้เลือกตัวไหนดีนะ
เลือกเลยครับไม่เอาเลือกเลย
พี่ขอเพิ่มเงินแล้วเอาตัวใหญ่เลย
วหนึ่งเรียกวสอง
ได้หมดครับอันนี้ก็อยู่หลังเวทีนะฮะอันนี้คือห้องพักศิลปินสำหรับพี่ออย
ไม่ใช่ค่ะคุณพี่
ตายในอีกคุยเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานแล้วนะครับที่งานแล้วงานนี้เรา ตอนนี้นะครับก็เสร็จงานแล้วนะฮะ
ก็เมาไม่ใช่เหนื่อย
เออ
มี FC มาขอถ่ายรูป
ผู้สาวนะฮะข้างหลัง
ขออนุญาตเอาคลิปไปลงช่อง YouTube หน่อยนะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะอนุญาตค่ะ
ช่องไหนช่องไหนพี่บี
ช่องไหนคะทวิตเหรอคะดาวทวิต ดาวทวิตเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ
อะไรนะอะไรนะโชลี่หรออะไรกูว่า มีแนวพูด
โอเคนี่อันนี้ก็เสร็จงานแล้วนะครับก็
เอาฟอกแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน
อีกเยอะ
ตอนนี้ก็กลับมาที่พักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเดินทางกลับกันนะครับ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็ออกจากที่พักแล้วนะฮะกำลังจะไปไหนต่อฮะ
วัดหาซ่อนแก้วว้าแรงมาก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ภาพมันฟ้อง
นี่กับพี่บาเบีย
โอ้
อันนี้แล้วก็แวะมาทานข้าวนะฮะกันที่นี่ยังวะแล้วก็แวะมาทานข้าวกันที่ชุมชน นี่นะครับบรรยากาศ
นี่นะครับก็เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ อยู่พิษณุโลกนะครับ ก็มันก็ใกล้ๆเหนือละ
ใกล้หมดแล้ว
ชุมชนแถวนี้ก็จะเป็น feel แบบเหมือนอยู่เหนือเลยนะครับแต่เราก็สั่งไปลองนะครับสัก2-3อย่างนะครับ
มีแบบนี้เลยเหรอ เซเว่นเขามาขาย
โอ้เดลิเวอรี่เวอร์
โอ้เดลิเวอรี่มาก
อ๋อ มีน้ำแข็ง เอาเอสเปรสโซ่ค่ะเอ้ย
แบบดีอ่ะ
มีนะคะที่อื่นไม่มี
เออแบบใหม่แบบสับนะฮะ
ครั้งแรกครั้งแรกมั้งครับ
เออ
เออ แบบใหม่แบบสับ
แบบมาแบบสับ20 บาท เนี่ยเขาจะแกะแบบนี้10 บาท ลองชิมซิเหมือนไหมเหมือนในเซเว่นนะรสชาติรสเอย อ้าว <laughs> เหมือนไหม เออ อร่อย อร่อย แล้วราคาน่ารักเวอร์
อร่อย
นะ มันเล่ามันรสยังไงอ่ะ คนที่เคยกิน
รสมะเขือเทศ
เนี่ย
อ๋อเออ
แต่ว่าเป็นขนมเหมือนขนมจีนดอยคำอ่ะ
นั่น
รสชาติเหมือนดอยคำเลย
รสชาติเหมือนดอยครับ ได้ของเล่นใหม่แล้วครับ
เอาแบบนี้ เอาไปเอาอัดคลิป
ได้
เออเกียม
ก็ เติมไข่ลงไปนะคะ
ที่ใคร
นี่ไข่ไม่ออก ไข่ไม่ออก เย
ฟังเสียงฟังเสียง
้ ฟังเสียง
เออ
<laughs> สนุกเยเลยอะ
ทอดอยู่เลย
อ้าวบังหน้าชิม
อ๋อชิมนี่ไข่
เออชิมเลยชิมเลย
เว้ย
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
มัน มัน
ไม่เป็นรสชาติที่แท้จริง นี่ใครเลือก
นี่
ไม่ออกเปรี้ยวเปรี้ยว
แล้วมัน
บูดหรือเปล่า
ไข่แบบนี้
แล้วอันนี้ความสุขระดับยางมะตอย
เอออย่างประตู
ไปตอแหลกันค่ะ
ตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่ วัดผาซ่อนแก้วกันนะครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศดีมาก <laughs> สวยมากเลยครับทุกคนดู เมฆหมอกต่างๆ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ เขาใหญ่ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ภูทับอยู่ เขาค้อนะครับ วัดผาซ่อนแก้ว นี่ก็มาสักการะนะฮะ นี่ จิตใจเลื่อมใส ศรัทธาในพุทธศาสนา
พี่จันเถอะพี่จัน
นี่ก็มาช้อปปิ้งกันนะครับ เป็นร้านค้าต่างๆนะครับ
ที่ไหนสิถ้ามันแบบอยู่ข้างหน้า
เออ
พับยัง
บนเตียว
เฮ้ยเห็นไหม
ก็มา
เขียวก็เขียว
ฟัด แล้วก็อยู่ที่ร้านนี่สวยมาก บรรยากาศคือดี อีเขียวมันเป็นอะไร โอ้สวยมาก โอ้ดี อ๋อมีสะพานด้วย โอ้สวยมากทุกคนดู นี่อะไรอ่ะ โอ้ทุกคนดู นี่ อันนี้เป็นรูปใช่ปะ
คลิป
เอ้าไม่เอาเป็นรูปเอาเป็นรูปแนวตั้งแต่ว่าวิดีโอแนวนอน
อีเหี้ยเอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าปั่นกันต่างคนต่างอยู่
เออแนวนอนแล้วจ้ะ
อันนี้วิดีโอเนาะ
จ้าจ้า
อันนี้เป็น vlog
เออ vlog
ไปก็ต้องตาม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครอยากดูคลิปอะไรอยากให้ถ่ายตรงไหนอะไรยังไงอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้ว